ส้มกล้วยหวีใหญ่ๆเครือใหญ่ๆ
โอ้ยอะไรนี่ตอนนี้จอยมาคนยิงกัน ปาดแตงเอาดีนั่น ปาดแตงเอาดีนี่เปลี่ยนแตงนี่นี่เออ นี่หานี่แตงเอาข้างมานี่ เออ เอาฮะเออ แดงนี่เลย เอาคนไป
บ่ทันได้แก่ครับผม
คน
ไหวไหม สามคน
อันหนึ่งที่อันหนึ่งที่หาหวีตัวนั้นออกไปแล้วครับตัวนั้น ทุกแล้วตัวนั้น
กล้วย ร่วมบุญกฐินครับ วันนี้มันรวม นี่มีห้องใต้ดินครับ
มันไปเฮ็ดนี่เฮ็ดให้เพื่อนคนนี้ไปอ่อนกัน ไปเอาอ่อน อย่างนั้น
เออใช่เนาะ นี่ นี่เสานี่ เออ มักสองเสาอย่างงามเสาหนึ่ง หัวมุมเนาะ
เออไม่เอาเอาเอาสายยาวนี่พอแล้ว สาย สายตาต้องกินเลย
ตัดใบออก เอาจงใบไม่เสียนี่เลยว่ะ นี่ อีกคือ
งามไหม
ไปมันเงาไว้มัน
ผลหลากหลากไม่ครับผมมาร่วม วันนี้มันรวมมันรวม มาจากบ้านไหนน้อครับแม่
จำเริญจ้า
จำเริญ เอาภาพครับนี่คือกองบุญกฐิน กล้วยเครือใหญ่ ดินอุดมสมบูรณ์ครับบ่มีสารเคมี
ไปเลยทุกคนอ่านมันมีเวลาคน สุดแล้ว สุดนี้มันบ่ติด เอาไว้มาขันเขา เออมันต้องไปสะเดาะนะถึงจะเนี่ย
โซนนี้เป็นโซนโรงครัวครับผมพี่น้อง โซนโรงครัว โซนโรงครัวโรงทานที่อยู่ประมาณนี้ครับผมอยู่จุดนี้
ไทยหมองหออยู่
บุญกฐินวัดป่าจันทมณีภูกระแตครับผมมื้อนี้มื้อโฮมมื้อร่วม ห่อข้าวต้มขนมครับ ข้าวต้ม ข้าวต้มธรรมดาข้าวต้มโคมเนาะเกินเนาะ
ต้มมัดต้ม
ข้าวต้มมัดมัดสาม มัดสาม โซนนี้โซนโซนห่อครับผม อีกโซนทั้งผลต้มอยู่ทั้งผลครับ
คนหลายขึ้นอย่างคนเนี่ย นี่ก็เลยติดรถมาแต่หันเลย ตักมาตักมานี่ค่ะบ้าน
สมัยโบราณโบราณกินเผือกกินมันกินเอียงก็เพิ่มสิ
เพิ่มเพิ่ม
เพิ่ม นี่ครับผมพี่น้องแซ่บแซ่บ ต้นมันเป็นหนามหลายๆคนรุ่นใหม่สิบ่ฮู้จักเด้อ
เออเออ
บ่กล้ากินดอกคนรุ่นใหม่บ่ได้กินดอกน้ำเตี้ย
แน่เนาะ
รากรากเต็ม
คือบ่ฮู้จักว่าแนวกินอยู่ใต้หั่นน่ะติ มันคือเพิ่มครับ
ฮะ
เป็นทาจัง
หมอลำ
เนี่ยซาจะก้นขึ้นนี่คือก้นนี่ใส
คนอยู่สนามบินยังอยู่สองหัวอยู่เฮียนไว้ถ่ายรูป
โอ้มันมันเป็นต้นแบบไหนหนามหนามแบบอันนั้นนี่บ่หนามยาวบ่
นี่ก้นทุกปีมันหัวท้องตัน
แผนกต้มข้าวต้มครับอยู่ทั้งนี้ ทั้งทั้งต้มทั้งห่อตัวนี้
ต้มทั้งห่อทั้งดำทั้งขาวนั่นได้ไหมล่ะ
ทั้งดำทั้งขาว หมายถึง โอ้นี่บ่
ข้าวขาว
ต้มแล้วสุกแล้ว
พร้อมที่จะกินก็มีนะคะ
เพิ่นใส่ถั่วดำเด้อครับผมถั่วดำมีกล้วยเนาะต้มข้าวต้มข้าวต้มโคมแบบบ้านเฮา โอ้ยอันนี้ข้าวกำ
นายอ้ายกูอ้ายเสียแม่กูเอ้าต้องแช่น้ำตัว
เขาเขาหยัง
อันนี้เขาเรียกข้าวกำข้าวดำ
เขา
ทาง
ข้าวกำมันต้องดำกว่านี้
ฮะ
อันนี้มันผสมกับข้าวขาว
บ่บ่ผสม
แม่นบ่
เออเดี๋ยวมันนั่นนี่มันกาดำเอง
โอ้มันจะเป็นอันนั้นเองติ
ขันมันชุกมันดำเขาอันนี้รสมันกระเพาะเกลือ
อีหยังก็ใบอีหยังก็เฟียงบักเฟียง
เฟียง
บักเฟียง
แหนกเฟียง
ให้มันเขียน
ให้มันเขียน
แม่น
มีสูตรเนาะ
เอาใส่น้ำล้างซะก่อนนี่ล่ะจะเพิ่นซิมาละ
เฟียง
หมอว่าไงเด้อครับผม
อ๋อยังกินในเบิดหมู่บ้านนี่
ต้มใส่
หมู่บ้านก็เบิดนึง
ต้มใส่เอาไว้เฟียงโผกังเทิง ให้มันเขียนเพิ่นว่า สูตรโบราณโบราณ ข้าวต้มสีแขนข้าวต้มสีบ่เหลว
เอาข้าวต้มไหมล่ะ
เฟียงมาเดี๋ยวจะต้มอยู่นั่นเดี๋ยวบอกสูตรเพิ่น
เอาเลย
นี่คือแผนกต้มครับผม
ไปเมื่อละไปเมื่อละ
เพื่อนเนี่ยใส่เอา
ถุงเอาถุง
ใส่ละถุง มันมีถุงวะมันห่อนอยู่
มันฮ้อนฮ้อนร้อนร้อนๆออกจากไฟใหม่ๆ แผนกต้มครับผมอยู่นี่ ฟืนบืด ไม่ต้นไม้ตายยืนหลายครับผมในวัด เอามาเห็ดฟืน ต้มก็ต้มครับ บุญกฐิน มื้อนี้มือร่วมครับผมเตรียม มือเตรียม
ที่หนึ่งก้อยอ้อหนึ่งเพียกนั่นเฮ้ยไม่กินบ่เพิ่มเพิ่ม
เพิ่มเพิ่ม มันเพิ่มมันเพิ่ม
มันเพิ่มกินมา
มันคือก่อยแต่มันแซ่บ
นี่แหละมันเฮ็ดของเจ้าลูกมีน้ำตาลจุนั่นนี่น้ำตาลเอา
ใบเฟี้ยง
เพิ่นว่าต้มใส่ใบบักเฟี้ยง มันสิแขนเพิ่นว่า
เอาใส่มันยังไปไว้บ้านนี้
เนี่ย
อาจจะเอาใส่ไปไว้ไปไว้ ไปหาเขียงมาเม็ด สวน คือพ่อต้นน้องสวนนั่นละ แต่ก็หลังจากนั้นจังหวัดถึงหัน
อยู่บ้านใหญ่แห่กฐินนะครับ ผมถือๆอยู่
บ่แม่นบ้านดอกเสียว
มันตกเสียวบ่
บ้านใหญ่มันอื่น
คือดังทั้งพุ่น
บ้านดอกเสียวบ้านใหญ่มันมา
เจ้าตั้งเครื่องเสียงอยู่วัดร้องเครื่องเสียงอยู่วัด
อ๋อ นึกว่า
บ้านโจรพระเจ้าร้องเครื่องเสียง
ก็แดงก็ได้ตัว
เขาเจ้าสิบ่แม่นอันเขากำมันคนประมาณตรงน้อยๆแม่คำ
หม้อแรกไหม
เตรียม ห่อกระต้มห่อกระต้มขนมครับผมพี่น้องเตรียมงานบุญ มื้อนี้มื้อร่วมมื้ออื่น ทอดกฐินครับผมมื้ออื่น ถ้าติดตามชมน้ำกันครับพรุ่งพรุ่งนี้เดี๋ยวผมรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง วันนี้วันรวมครับผม โอเคครับผมพี่น้องสวัสดีครับ